96123 ตัวนี้งาน Messenger สำหรับตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 11 นิ้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วเต็มนะคะ ฝากระเป๋าค่ะเปิดปิดด้วยกระดุมแม่เหล็กอะไหล่ที่กัญญาใช้จะเป็นสีทองปัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หรูหราค่ะ แต่ไม่ฉูดฉาดคุณผู้ชายใช้ได้แน่นอน เปิดฝากระเป๋าขึ้นมาค่ะ ช่องใช้งานด้านในค่ะ จะเป็นงานซิปนะคะ โลหะทั้งหมดเลยเป็นงานซิปให้ทั้ง2เส้น ทั้งช่องล้วงด้านหน้าและช่องใช้งานหลักนะคะ บุด้วยผ้าซับในพรีเมียมเต็มทั้งผืนค่ะสำหรับตัวนี้ ด้านในอุปกรณ์มีให้ครบค่ะ มีทั้ง pocket ค่ะ มีซิปพนังตรงกลาง ซิปพนังตรงกลางตรงนี้สามารถใช้ซ่อนกระเป๋าสตางค์ได้ด้วย ถ้าคุณพี่ท่านใดมีประสบการณ์ เคยโดนล้วงกระเป๋า เคยโดนกรีดกระเป๋านะคะ ตัวนี้จะมีซิปพนังกลางเอาไว้ให้ซ่อนกระเป๋าตังค์อีก1ชั้น ด้านหลังค่ะคุณพี่มีซิป secret ให้อีก1ช่อง ปิดฝากระเป๋าลงมาค่ะ ด้านหลังตัวกระเป๋ามีอีก1ช่องล้วง สายสะพายค่ะพิเศษอีกหน่อยนึงนะคะสำหรับตัวนี้สายสะพายหน้ากว้างของเขาอยู่ที่1นิ้วครึ่งค่ะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน3สีพร้อมส่งค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาป้ายเต็ม 4,000 ราคา CF 2,690 คุณพี่สีดำค่ะ สีแทนค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ